ทุ่มทำงานเหนื่อย เจ็ด วันหาเลี้ยงกว่า ยี่สิบ ชีวิต ขุมทรัพย์บี้ เดอะสกา จากเด็กบ้านนอก สู่ยูทูบเบอร์ ห้าร้อย ล้าน มีทุกวันนี้ได้เพราะก๊อปปี้คนดัง บี้ เดอะสกา เปิดใจในตามติดชีวิตสี่ล้อว่า กว่าจะมีวันนี้ได้ ผ่านความลำบากและโดนดูถูกมาก็มาก โดยคุณบี้ เดอะสกาเล่าว่า ตนเป็นเด็กต่างจังหวัด บ้านฐานะปานกลาง พ่อเป็นอดีตผู้จัดการธกสแม่เป็นครู ส่วนคุณบี้ เดอะสกาเรียนคอมพิวเตอร์ มีความใฝ่ฝันอยากเป็นแบบบิลเกต เพราะอยากรวย อยากสร้างอะไรให้กับโลก ระหว่างทำงานบริษัทเป็นโปรแกรมเมอร์ และเริ่มทำ YouTube ยุคแรกๆ เริ่มมีเงินเข้ามาเยอะกว่างานประจำ มีเต้นเพลงพี่บี้สุกฤษฎิ์ และเจ้าตัวก็เคยไปเจอพี่บี้ในรายการด้วย หลังจากนั้นจึงตัดสินใจออกมาทำยูทูบเบอร์จริงจัง หก เดือน ยอดติดตามไม่ขึ้น แต่สู้ต่อเหลือเงินในเก๊พันหนึ่ง ซึ่งเป็นเงินแต๊ะเอียของแฟน แต่บังเอิญมีแฟนเพจส่งคลิปเพลงกังนำสไตล์มาให้ล้อ คุณบี้ เดอะสกาจึงตัดสินใจไปถ่ายคลิป โดยใช้เงิน หนึ่งพัน บาทของแฟนมาเป็นค่าเดินทาง และเปิดให้คนที่อยากเต้นมาเต้นด้วยกัน คุณบี้ เดอะสกาเล่าต่อว่า ผลตอบรับจากคลิปดี มีคนวันแรกประมาณ สามแสน จากนั้นจึงมีไปออกรายการ มีงานโชว์ มีสปอนเซอร์ และซับขึ้นมาเรื่อยๆ จนเก็บเงินเปิดบริษัท กว่าจะได้แสนซับ เขาต้องใช้เวลาถึง ห้า ปี จากนั้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ล้านซับเร็วมาก และเขายังทำอีกหลายรายการ นอกจากนั้น ยูทูบเบอร์หนุ่มยังเผยอีกว่า ช่วงแรกๆมีคอมเมนต์ด้านลบ บอกว่าสิ่งที่เราทำบ้าๆบอๆปัญญาอ่อนสงสารพ่อแม่ ตนแค่ทำคลิปตลกๆไม่ได้ทำอะไรเสียหาย แต่คนไม่เข้าใจ และมีญาติผู้ใหญ่ของเพื่อนๆไม่เข้าใจยูทูบเบอร์ทำงานอะไร งงไปหมด เลยตั้งบริษัทบอกว่าทำโฆษณาออนไลน์ ถึงตอนนี้มูลค่าบริษัทถึง ห้าร้อย ล้านบาท แต่คุณบี้บอกว่าไม่ถึงขนาดนั้น ปัจจุบันคุณบี้ เดอะสกาทำหลายอย่าง ล่าสุดก็เพิ่งเปิดบาร์ แต่ก็ต้องปิดในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมา อีกทั้งมีการลงทุนในกองทุนเพื่อจัดการเงินในอนาคต ชายหนุ่มยังมีมุมมองเรื่องของการใช้เงินว่า ตนมักจะใช้เงินก้อนใหญ่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงการประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ อย่างการมีรถ มีบ้าน จะซื้อสิ่งที่ได้ประโยชน์คุ้มที่สุด นาฬิกาไม่ได้มีหลายเรือน จะราคาสูงแต่ใช้ไปตลอด